Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ วันนี้พี่สิงห์ขอเสนอเกมหลบหลุมพราง กลิ้งลูกแก้วไปตามทางให้ถึงเส้นชัย แต่ระวังอย่าให้ตกหลุมนะครับ
เอาวะ เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นกับพ่อดีกว่า นะหยุดวิ่งเนาะ
วัดขนาดฝากล่องและตัดกระดาษแข็งให้เล็กกว่าฝากล่องนิดหน่อย เพื่อขอบกระดาษไว้ด้านละหนึ่งนิ้ว กำหนดตำแหน่งที่จะติดไม้ไอติมและจุดที่เป็นหลุมพราง เจาะรูจุดที่กำหนดเอาไว้ ติดไม้ไอติมด้วยปืนกาวและระบายสีตกแต่งกระดานเกม ประกอบกระดานเกมเข้ากับฝากล่อง เสร็จเรียบร้อยมาเล่นกันเลย กลิ้งลูกแก้วไปตามทางให้ถึงเส้นชัยแต่ระวังอย่าให้ตกหลุมนะครับ เกมนี้จะช่วยให้น้องๆรู้จักตัดสินใจแก้ไขปัญหาฝึกความรอบคอบและความอดทนเพื่อบังคับทิศทางไม่ให้ลูกแก้วกลิ้งตกหลุมเป็นเกมที่สนุกเหมาะกับทุกคนในครอบครัว อยู่บ้านไม่น่าเบื่อต้องมาดูคลิปสนุกๆใน Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ทาง Facebook Paddlepop Max และ YouTube Paddlepop Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ